สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้บ่าวตุ้มกะพาพี่พาน้องมาหายิงหนูเนาะครับพี่น้องสั่นตอกยิงหนูเด้อมื้อนี้ ครับไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าบ่าวตุ้มสิหมานบ่เนาะ <laughs> ไปกันครับ โอ้หมอกลงแห้งบ้านบ่าวตุ้ม 2 ทุ่มหมอกลงแล้วหนาวแล้ว เข้าหมายแรกเลยพี่น้อง ไม้นี่เนาะครับพี่น้องขวยบักใหญ่เด้อพี่น้องอยู่โพนเนาะบ่มีหนูเด้อครับสั่นอยู่ประมาณ10 นาทีครับผมย้ายหมายครับ ช่วงนี้นะครับ ได้ยินเสียงหนูแขกๆ แล้วเด้อพี่น้อง เริ่มหันใส่แล้วครับ เริ่มหันตอกใส่แล้ว หันหน้าใส่แล้วครับ นี่ครับ หนูนี่เริ่มแล่น แล่นมาแล้วเด้อพี่น้อง แคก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 มา ครับ เข้ามาแล้วเด้อครับ นี่ตอนนี้ฮอดอยู่เลาะๆ นี่ครับ บริเวณที่ส่องไฟนี่แหละครับพี่น้อง หาตัวบ่พ้อครับ นี่ครับ อยู่บริเวณที่บ่าวตุ้มซี้ตอกนะพี่น้อง มันมุดใต้หญ้านะครับ หม่องนี้เนาะ เต้นไปเต้นมาบ่พอสิได้ยิงนะครับ แล่นไปลวยไปลวยมาเนาะ ตื่นๆ นะครับ สรุปแล้วหมายนี้ย้ายเนาะครับ เข้าหมายนี้เด้อพี่น้อง หมายนี้นี่ยกตอกขึ้นเทื่อแรก โดด โดดได้ยินเสียงเลยครับ ติดตามชมครับหมายนี้ สั่นเทื่อแรกสะเทือนตอกเลยเด้อพี่น้อง สั่นเทื่อแรก พวกพวกพวกเลย รู้เลยว่าหนูสิมาทางนั้น หันใส่เลย
ลืมกดกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ก็นึกว่ามันเจ้าของกดกล้องตอนสั่นตอกเริ่มแรกนะครับพี่น้อง พอได้ยิงแล้ว ยิงถืกหนูแล้วแล้วก็เอาลูกดอกลูกใหม่มาใส่เนาะครับ เอ้า เบิ่งกล้องโทรศัพท์เจ้าของลืมกดครับพี่น้อง ก็เลยได้มาถ่ายช็อตแบบนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม
โอ้ครับ ตัวแรกเนาะ ยิงแล้วแล้วสิมันถืกข้างๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ที่มันหลุดไปเนาะ มันดิ้นแล้วมันหนังมันหลุดเนาะพี่น้อง เนี่ยถืกข้างๆ จั่งซี้ครับ เลยบ่ได้ตัวใหญ่ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นก็ใหญ่เด้พี่น้อง ตัวนั้น หรือว่าตัวนี้ก็ถือโอเคนะครับ ไปครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวตุ้มได้หนูตัวเดียวครับผม เข้าหมายแรก หนูเข้ามาเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้ว เข้าบ่สุดเด้อพี่น้อง หมุนควกควกควก แล่นไปแล่นมา คล้ายๆ มันถืกคนสั่นไปก่อนแล้วเนาะ แบบมันอยู่ข้างทางเนาะพี่น้อง บ่าวตุ้มจอดสั่น ตัวที่สองครับ ยิงครับพี่น้อง ยิงถืกว่ามันจังเลยเด้พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ตัวนั้น กูตูดตูด บ่าวตุ้มห่วงว่าสิเอาลูกดอกมายิงอีกตัวหนึ่งเนาะ หลุดออกครับพี่น้อง บ่ได้จ้อย นี่ก็ตัวที่สาม ตัวนี้ <laughs> บ่ได้เอาโทรศัพท์ถ่ายบ่ทันเนาะครับ ถ่ายบ่ทันอีหลี ยิงถืกแล้วจั่งได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็บ่ว่ากันเนาะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ ขอบคุณครับผมที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ